บทที่หนึ่งหน้าประตูจวนใหญ่ของจวนอัครเสนาบดีในยามนี้ ซูชิงซึ่งมีฐานะเป็นอนุภรรยาใบหน้าเปี่ยมยิ้มรอสามีของตนกลับมายิ่งกว่านั้นอินรั่วเซี่ยผู้เป็นบุตรสาวซึ่งอยู่ข้างๆกำลังชะเง้อคอรอดูเรื่องตลกมากกว่าแต่ไหนแต่ไรมาข่าวสารภายในวังก็แพร่กระจายรวดเร็วเรื่องที่อินเชียนเมิ่งจะโขกศีรษะกับเสาเพื่อฆ่าตัวตายนั้นเกรงว่าจวนตระกูลขุนนางทั้งหมดในเมืองหลวงคงได้รับข่าวกันทั่วแล้วยิ่งทำให้แม่ลูกคู่นี้ประกายลำพองใจวาดผ่านในดวงตาอย่างห้ามไม่อยู่ ไม่ต้องให้ถึงมือตนเองก็กำจัดหนามยอกอกไปได้อันหนึ่งจะไม่ให้พวกนางมีความสุขได้อย่างไรถ้าหากอินเชียนเมิ่งตายไปจริงๆวันที่สู้ชิงจะได้เป็นภรรยาเอกของอินเซียนจือก็คงจะมาถึงในไม่ช้าถึงจะโชคดีรอดชีวิตมาได้แต่นางก็ต้องแบกรับชื่อเสียงว่าถูกถอนหมั้นไปตลอดต่อให้นางมีสถานะเป็นถึงบุตรสาวในภรรยาเอกแห่งจวนอัครเสนาบดีแต่ชาตินี้ก็คงไม่อาจหาสามีที่เพียบพร้อมได้อีก เอ๊ะเหตุใดถึงมีราชรถหงส์ ท่านพ่อกลับมาแล้วไม่ใช่หรือ ราชรถหงส์อันงามวิจิตรค่อยๆสะท้อนเข้าสู่ดวงตาของทุกคนทว่ากลับไม่เห็นเกี้ยวของขุนนางอินเซียนจือจึงทำให้อินรั่วเซี่ยเอ่ยถามสู้ชิงที่อยู่ด้านข้างด้วยความงุนงงแต่สู้ชิงในตอนนี้กลับหุบรอยยิ้มบนใบหน้าขมวดคิ้วน้อยๆพลางมองราชรถหงส์ที่เคลื่อนเข้าใกล้เรื่อยๆคิดคาดเดาในใจ ราชรถหงส์ค่อยๆหยุดลงตรงหน้าประตูจวนอัครเสนาบดี ซุยเอ๋อปิงเอ๋อเลือกผ้าม่านพลางประคองคนที่อยู่ด้านในออกมาอย่างระมัดระวังชายกระโปรงที่เปื้อเปื้อนรอยเลือดสีแดงเข้มตกกระทบสู่ดวงตาของทุกคนตามการเคลื่อนไหวของผู้ที่อยู่ด้านใน อินเชียนเมิ่งซึ่งก้าวออกมาจากราชรถหงส์หน้าผากพันด้วยผ้าขาวบางเป็นชั้นหนา รอยโลหิตสีแดงสดซึมออกมาจากผ้าขาวบางรางๆเนื่องจากอินเชียนเมิ่งเสียเลือดมากเกินไปจึงทำให้ใบหน้าซีดเซียวแม้จะมีซุยเอ๋อและปิงเอ๋อคอยพยุงแต่ก็ยังให้ความรู้สึกอ่อนระโหยโรยแรง อินลั่วเซี่ยดวงตาประกายแววเยาะหยันด้วยความยินดีในคราวเคราะห์ของผู้อื่นไม่รอให้สู้ชิงดึงตัวนางเอาไว้ก็เดินเข้าไปหาอินเชียนเมิ่ง ขวางอินเชียนเมิ่งเอาไว้หน้าประตูใหญ่ของจวน ท่านพี่เป็นอะไรไปหรือหรือว่าเข้าวังครั้งนี้มิได้อยู่ดีกินดีเหตุใดจึงมีสารรูปเช่นนี้ได้เล่า อินรั่วเซี่ยสาวเท้าก้าวใหญ่ก้าวเดียวกลับมาถึงตรงหน้าอินเชียนเมิ่งพลางกล่าวด้วยท่าทางเย้ยหยันโดยเฉพาะเมื่อเห็นรอยเลือดที่ยังไม่ได้เช็ดทำความสะอาดบนใบหน้าอินเชียนเมิ่งก็ยิ่งหัวเราะอย่างกำเริบเสิบสานทว่าอินเชียนเมิ่งในตอนนี้กลับมองผ่านอินลั่วเซี่ยเลยไปยังสู้ชิงเห็นฝีเท้าที่เดิมทียกขึ้นของนางเก็บกลับไปอมยิ้มมุมปากของอินลั่วเซี่ยดูหมิ่นตนแต่กลับไม่เอ่ยปากห้ามเห็นได้ชัดว่าสู้ชิงต้องการเยาะเย้ยตนเองผ่านอินลั่วเซี่ยยามนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นการมาของราชรถหงส์ดึงดูดประชาชนจำนวนไม่น้อยทุกคนต่างเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นต่อบ้านคนใหญ่คนโตแห่งนี้จึงพากันมามองดูเรื่องตลกโดยไม่หวั่นเกรงพระราชอำนาจ อินเชียนเมิ่งหันหน้าเล็กน้อยมองดูเกี้ยวขุนนางของอินเซียนจือซึ่งอยู่ด้านหลังค่อยๆใกล้เข้ามาจากนั้นก็สลัดจุยเอ๋อและปิงเอ๋อที่ประคองตนเองอยู่ออกแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงดังก้องว่า บุตรสาวอนุภรรยาพบพี่สาวบุตรภรรยาอีกแล้วไม่ต้องคำนับได้ตั้งแต่เมื่อใด ถือว่านี่คือการอบรมสอนสั่งของซูอี้เหนียงสามวันนี้ยังทำโอหังอวดดีหน้าประตูจวนอัครเสนาบดีถึงเพียงนี้ หรือว่าไม่สนใจภาพลักษณ์สัตย์ซื่อเที่ยงตรงของท่านพ่อเลย ครั้นวาจานี้ถูกเปล่งออกไปผู้คนก็พากันวิพากษ์วิจารณ์เสียงเบาสายตาทั้งหมดพุ่งไปยังสู้ชิงและอินรั่วเซี่ยพวกสู้ชิงตะลึงลานไม่รู้ว่าอินเชียนเมิ่งกลายเป็นคนแข็งกร้าวเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อใดสู้ชิงสะกดกั้นความประหลาดใจเอาไว้ค่อยๆเดินเข้าไปหาช้าๆในดวงตารูปเมล็ดซิ่งอันงดงามปรากฏความเกลียดชังออกมาเล็กน้อยทว่ายามเดินเข้าใกล้ข้างกายอินเชียนเมิ่งกลับเอ่ยอย่างอ่อนโยน คุณหนูใหญ่ใหญ่ต้องโมโหด้วยเล่าเรื่องที่เฉินอ๋องยกเลิกการแต่งงานระหว่างเจ้ากับเขาไม่เกี่ยวข้องกับพวกเราสักหน่อย เหตุใดคุณหนูใหญ่เอามาลงกับพวกเราด้วย หรือว่าเห็นว่าพวกเรารังแกง่ายพูดจบสองแม่ลูกก็พากันหลั่งน้ำตาทันใดนั้นสายตาของทุกคนก็หันไปหาอินเชียนเมิ่งอีกครั้งพอข่าวอันน่าตื่นตระหนกถึงขีดสุดเช่นนี้แพร่ออกไปเสียงวิพากษ์วิจารณ์เสียงคาดเดาต่างๆนานาก็ค่อยๆดังระงม หุบปาก ยามนี้อินเซียนจือที่ลงมาจากเกี้ยวรีบเดินเข้ามาสีหน้าที่เดิมก็ย่ำแย่อยู่แล้วเมื่อได้ยินสู้ชิงพูดเรื่องอินเชียนเมิ่งออกมาในที่สาธารณะก็ยิ่งทำมึงถึงขึ้นไปอีก ท่านพ่อใจเมิ่งเอ๋อก็รู้ดีเจ้าค่ะเมิ่งเอ๋อไม่มีมารดาคอยดูแลอีหนิงและน้องสาวต่างมารดาในจวนของอัครเสนาบดีแห่งนี้จึงไม่เห็นเมิ่งเอ๋ออยู่ในสายตาเพราะเรื่องที่เมิ่งเอ๋อไม่อาจควบคุมได้ในครั้งนี้จึงคิดจะขับไล่เมิ่งเอ๋อออกจากจวนท่านพ่อถ้าหากจวนอัครเสนาบดีอันใหญ่โตนี้ไม่อาจต้อนรับเมิ่งเอ๋อเช่นนั้นเมิ่งเอ๋อก็ได้แต่ไปที่วังของไทเฮาอย่างน้อยไทเฮาก็ยังจริงใจต่อลูก ครั้นเห็นอินเซียนจือปรากฏตัวเงาแรกของอินเซียนเมิ่งก็สั่นเทิมน้อยๆคิ้วใบหลิวพันขมวดน้ำตาหลั่งไหลเป็นสายในทันทีรำไห้คร่ำครวญเสียงดัง เมื่อทุกคนได้ยินก็ค่อยๆเข้าใจว่าจวนอัครเสนาบดีแห่งนี้อนุภรรยาวางอำนาจบาตรใหญ่จึงอดสงสารคุณหนูใหญ่ที่ไร้มารดาผู้นี้ไม่ได้ ซูชิงและอินรั่วเซี่ยได้ยินเสียงร่ำไห้ของอินเทียนเมิ่งมือที่เดิมทีกำลังเช็ดน้ำตาก็พลันชะงักกึกในใจบีบรัดแน่นสายตามองไปยังอินเทียนเมิ่งอย่างห้ามไม่อยู่ ไม่เข้าใจว่าเหตุใดนางในวันนี้จึงแตกต่างไปจากทุกทีทว่าเมื่ออินเซียนจือเห็นปฏิกิริยาของทุกคนและยังได้ยินอินเชียนเมิ่งพาดพิงถึงไทเฮาสายตาที่มองมายังพวกสู้ชิงก็ยิ่งเผยโทสะไม่รอให้สู้ชิงพูดแก้ตัวก็กล่าวอย่างโมโหทันที ซูอี้เหนียงเป็นสตรีแต่กลับออกนอกจวนโดยพลการ กักบริเวณสิบวัน อินรั่วเซียไม่เคารพพี่สาวเพิกเฉยลำดับขั้นอาวุโส กักบริเวณครึ่งเดือนท่านพ่อท่านพูดแทนนางอย่างนั้นหรือ พอได้ยินว่าถูกกักบริเวณอินรั่วเซียก็ขอบตาแดงเรื่อขึ้นทันทีดวงตามองไปยังทางอินเซียนจืออย่างไม่อยากเชื่อแต่นิ้วที่สั่นระริกกลับชี้ตรงไปยังอินเชียนเมิ่งอินเชียนเมิ่งมองดูนิ้วที่เกือบจะแตะโดนปลายจมูกของตนยิ้มเย็นในใจเอ่ยปากทันที ฉีกงกง ขอรับขันทีในชุดชาววังสีแดงเข้มผู้หนึ่งเดินมาข้างกายอินเชียนเมิ่งอย่างเร็วไว เรื่องในวันนี้เห็นชัดแล้วใช่หรือไม่ ไม่รอให้อินเซียนจือเอ่ยปากพูดอินเชียนเมิ่งก็เอ่ยขึ้นอย่างรวดเร็วในสายตาที่พุ่งไปยังอินรั่วเซียแฝงด้วยแววเยาะหยันเข้มข้นแต่ใบหน้ายังคงอ่อนแอหาได้เปรียบชวนให้คนสงสารยิ่งนัก เรียนคุณหนูเห็นชัดแล้วเมื่อกลับไปจะกราบทูลทุกอย่างแก่ไทเฮาแน่นอนขอรับ ขันทีผู้นี้เป็นคนเก่าคนแก่ข้างพระวรกายไทเฮายอมเข้าใจความหมายของอินเชียนเมิ่งดีความจริงไม่ต้องพูดถึงว่าคุณหนูอินมีไทเฮาคอยหนุนหลังต่อให้เป็นคุณหนูในภรรยาเอกของครอบครัวธรรมดาธรรมดาก็ไม่อาจถูกบุตรอนุภรรยาฉีจมูกก้นด่าได้นี่ทำให้ข้าราชบริพารของวังไทเฮาทุกคนพากันไม่พอใจต่อหลักการครองเรือนของอินเซียนจือยิ่งนัก เช่นนั้นก็รบกวนกงกงด้วยวันนี้ฟ้ามืดแล้วฝั่งไทเฮาคงต้องการใช้คนข้าไม่ดังทุกคนไว้แล้ว อินเชียนเมิ่งเบี่ยงกายเล็กน้อยแล้วค้อมกายคารวะฉีกงกงเป็นการแสดงความเคารพ เข้าใจแล้วขอรับคุณหนูอินโปรดรักษาร่างกายให้ดี สิ้นคำฉีกงกงผู้นั้นเกิดคำนับอินเซียนจือและอินเชียนเมิ่งเล็กน้อยจากนั้นก็นำทุกคนวกกลับวัง ท่านพ่อลูกเหนื่อยแล้วขอกลับห้องก่อนนะเจ้าคะ พอทุกคนแยกย้ายกลับไปอินเชียนเมิ่งก็ไม่อะไรอาวรสนามรบนี้อีกเมื่อคำนับอินเซียนจืออย่างอ่อนโยนแล้วก็ค่อยๆเดินเข้าไปในจวนโดยมีซุยเอ๋อและปิงเอ๋อคอยประคอง ท่านพ่อ พออินเชียนเมิ่งไปแล้วอินรั่วเซียก็ขยับเข้ามาข้างกายอินเซียนจือด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความน้อยใจสองมือดึงแขนเสื้อของอินเซียนจืออย่างออดอ้อนพอเปิดปากก็คิดจะสาดโคลนใส่อินเชียนเมิ่งทว่ากลับถูกสู้ชิงดึงเข้าไปกลับอยู่ข้างกาย เซียเอ๋อห้ามเสียมารยาทเด็ดขาดการตัดสินใจของท่านอัครเสนาบดีถูกต้องแล้วรีบตามแม่กลับไปสำนึกผิดเดี๋ยวนี้ มือของสู้ชิงที่จับเอาไว้บีบเบาๆแววตาค่อยๆมืดทะมึนบอกไปไหนว่าให้บุตรสาวอย่าวู่วามศึกในครั้งนี้อินเชียนเมิ่งเป็นฝ่ายชนะอย่างเห็นได้ชัด คุณหนูเมื่อครู่ในท่านคงทำไปเพื่อปกป้องพวกซูอี้เหนียงนะเจ้าคะ ทั้งสามทะลุผ่านสวนดอกไม้ของจวนอัครเสนาบดีเดินไปยังเรือนฉีลั่วซึ่งเป็นที่พำนักของอินเชียนเมิงเมื่อเห็นว่าในสวนไม่มีบ่าวรับใช้คนอื่นๆอยู่ซุยเอ๋อจึงเอ่ยเสียงเบาครั้นได้ยินเช่นนั้นมุมปากของอินเชียนเมิงก็อดยกยิ้มเย็นชาขึ้นมาไม่ได้เรื่องนี้ซุยเอ๋อก็ยังมองออกมีหรือนางจะไม่รู้เพียงแต่ว่าถ้าหากวันนี้นางไม่แสดงพลังออกมาแม้แต่ประตูใหญ่ของจวนอัครเสนาบดีก็คงจะเข้ามาไม่ได้ด้วยซ้ำ ซูชิงและอินทั่วเซี่ยคงจะได้ข่าวตั้งแต่แรกแล้วแน่ๆถึงได้คิดจะทำให้นางอับอายที่หน้าประตูจวนแล้วยืมปากของผู้คนโดยรอบขับไล่นางออกจากจวนแต่ว่าต่อให้พวกนางคิดคำนวณเป็นพันเป็นหมื่นตลบก็คิดไม่ถึงว่ายามนี้สิ่งที่อาศัยอยู่ในเปลือกนี้มิใช่อินเชียนเมิ่งผู้อ่อนแอคนเดิมอีกแล้ว ในเมื่อนางมาอยู่ที่นี่แล้วต่อให้ชีวิตอยู่ในโลกต่างมิตินี้แค่วันเดียวก็จะไม่ยอมถูกผู้อื่นรังแกโดยเด็ดขาด ยามนี้เสียงถังไม้ล่วงดังเข้าหูของคนทั้งสาม คุณหนูไม่รอให้ทั้งสามคนหันหน้ากลับมาก็พลันรู้สึกว่ามีลมเบาๆพัดผ่านไปเงาร่างสีน้ำตาลคุกเข่าลงอยู่ตรงหน้าอินเชียนเมิ่ง คุณหนูเกิดอะไรขึ้นหรือเจ้าคะไฉนจึงโลหิตโทรมกายเช่นนี้ ผู้ที่มาใหม่ใบหน้าเต็มไปด้วยหยาดน้ำตาคว้าชายกระโปรงอินเชียนเมิ่งพร้อมกับร่ำไห้อย่างโศกเศร้าอินเชียนเมิ่งก้มหน้าลงมองเห็นเด็กสาวอายุสิบสี่สิบห้าใบหน้าเต็มไปด้วยความเสียใจในสมองมีปฏิกิริยาตอบสนองโดยพลันนี่คือสาวใช้ประจำตัวของอินเชียนเมิ่งที่ซีซื่อเหลือเอาไว้ให้ทว่าสู้ชิงไม่ยอมรับคนของซีซื่อจึงขับไล่มู่ชุนคนนี้ไปอยู่ที่โรงเก็บฟืนต้องทำงานหนักทุกวันยามนี้มู่ชุนใบหน้าเหลืองเส้นผมแตกแห้งอาภรณ์มีแต่รอยประชุนเห็นได้ชัดว่าถึงแม้นางจะอยู่ห่างจากอินเชียนเมิ่งแต่สู้ชิงก็ไม่ได้ดูแลนางเป็นอย่างดีเลยทว่าสาวใช้ผู้นี้จงรักภักดียิ่งมักจะแอบหนีมาเยี่ยมอินเชียนเมิ่งที่เรือนฉีลั่วเป็นประจำ ตอนนี้เห็นมู่ชุนร่ำไห้ไม่หยุดเพื่อมิให้ผู้ประสงค์ร้ายเห็นเข้าอินเชียนเมิ่งจึงประคองนางขึ้นมายิ้มพลาง ข้าไม่เป็นไรแต่เจ้าสิ พายผอมลงอีกแล้วยามมือของอินเชียนเมิ่งสัมผัสโดยมือทั้งสองข้างที่เต็มไปด้วยรอยแตกก้านของมู่ชุนโทสะก็ท่วมท้นในใจแต่ว่ามู่ชุนเห็นอินเชียนเมิ่งแย้มยิ้มให้ตนเองก็ถึงกับลืมร้องไห้สายตาจ้องคุณหนูที่อยู่ตรงหน้าอย่างอึ้งๆอดคิดในใจไม่ได้ว่าทำไมคุณหนูกลายเป็นคนเบิกบานเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อไรหนอมู่ชุนเช็ดหยาดน้ำตาบนใบหน้าออกอย่างรวดเร็วพยายามยิ้มตอบ บ่าวไม่เป็นไรเจ้าค่ะขอแค่คุณหนูสบายดีก็พอ ซุยเอ๋อไปแจ้งพ่อบ้านนับตั้งแต่วันนี้ไปมู่ชุนคือสาวใช้ใหญ่ของเรือนฉีลั่วไม่ต้องกลับไปโรงเก็บฟืนอีก พูดจบก็พามู่ชุนขับเรือนฉีลั่วเรือนฉีลั่วเป็นเรือนพักอาศัยที่ตั้งอยู่มุมด้านตะวันตกเฉียงเหนือของจวนอัครเสนาบดีขาดการซ่อมแซมมาหลายปีวัชพืชขึ้นรกครึ้มห้องหับเก่าโทรมตั้งแต่ประตูทางเข้าเรือนจนถึงห้องนอนมีแต่ดินโคลนแตกต่างกับทางที่ปูด้วยหินรูปทรงไข่หาในสวนดอกไม้ของจวนราวฟ้ากับเหว คุณหนูลำบากท่านแล้ว เดี๋ยวพอจะทำความสะอาดให้ใหม่หมดเลยนะเจ้าคะ เห็นอินเฉียนเมิ่งชะงักเขาอยู่หน้าประตูเรือน สายตาของโม่ชุนก็พลันสัมผัสได้ถึงสภาพอันรกร้างวังเวงภายในเรือนฉีลั่ว จึงเอ่ยอย่างเอาใจใส่ทันที โดยเฉพาะครั้งนี้อินเฉียนเมิ่งต่อกรกับซูอี้เหนียง เพื่อนางอย่างไม่นึกหวาดกลัว ยิ่งทำให้โม่ชุนตัดสินใจแน่วแน่ ว่าจะปฏิบัติรับใช้อินเฉียนเมิ่งเป็นอย่างดี ไม่ต้องรีบร้อน รอให้พ่อบ้านกลับมาก่อนค่อยว่ากัน พวกเจ้าช่วยข้าเปลี่ยนอาภรณ์ก่อนเถิด อินเฉียนเมิ่งห้ามมู่ชุนเอาไว้ จากนั้นก็กำชับปิงเอ๋อ พอพ่อบ้านมาถึง เจ้าก็ไปที่ห้องหนังสือเชิญท่านพ่อมา เจ้าค่ะคุณหนู แม้ไม่รู้ว่าเหตุใดคุณหนู จึงคาดเดาได้ว่าพ่อบ้านจะต้องมาแน่ๆ ปิงเอ๋อก็ยังคงรับคำสั่งอย่างรวดเร็ว ทว่าความเร็วของพ่อบ้านคนนี้ทำให้คนไม่กล้าชมเชยจริงๆ อินเชียงเมิ่งเปลี่ยนอาภรณ์เสร็จครึ่งชั่วยาม จึงเห็นว่าเขาพาบ่าวรับใช้หลายคน เข้ามาในเรือนฉีรั่วอย่างไม่รีบไม่ร้อน บ่าวคารวะคุณหนูขอรับ ผ่านเรื่องเมื่อครู่มาบนใบหน้าพ่อบ้าน จึงย่อมคารวะอินเชียงเมิ่งมากขึ้นเล็กน้อย แต่ว่าสายตาที่เหลือบขึ้นน้อยๆกลับพุ่งไปยังมู่ชุนอย่างอำมหิต พ่อบ้านเจ้าพาบ่าวรับใช้เข้ามาในเรือนฉีรั่วของข้าได้อย่างไร อินเชียงเมิ่งยกถ้วยชาตรงหน้าขึ้นจิบน้ำเปล่าเบาๆหนึ่งอึก แล้วจึงเอ่ยขึ้นช้าๆทว่าสายตากลับตกลงบนเศษหญ้าในเรือนฉีรั่วอยู่ตลอดเวลา บ่าวได้ยินว่าคุณหนูต้องการตัวเด็กมู่ชุนคนนี้ ทีแรกฮูหยินเป็นคนไล่นางเด็กนี้ไปอยู่โรงเก็บฟืน แต่ยามนี้คุณหนูกลับเลื่อนขั้นนางเป็นสาวใช้ใหญ่ เกรงว่าจะไม่อาจทำให้คนอื่นยำเกรงได้ วาจาของพ่อบ้านทำให้ร่างของมู่ชุนสะดุ้งเฮือกอย่างห้ามไม่อยู่ สายตานางพลันหันไปมองทางอินเชียนเมิ่งด้วยความกังวลเล็กน้อยแต่ว่าอินเชียนเมิ่งกลับวางถ้วยชาในมือลงอย่างอ้อยอิง แล้วยิ้มบางๆมองไปทางพ่อบ้าน ริมฝีปากแดงขยับเบาๆ ฮูหยิน พ่อบ้านหมายถึงซูอี้เหนียงกระมัง เรื่องนี้เขาไม่เข้าใจ อีเหนียงที่ออกหน้าออกตาไม่ได้ผู้หนึ่ง ให้บ่าวรับใช้ในจวน เรียกขานว่าฮูหยินได้ตั้งแต่เมื่อใด ต่อให้หลับตาฝันพ่อบ้านก็คิดไม่ถึงว่าอินเชียนเมิ่งจะจับเรื่องคำเรียกเอาไว้ไม่ยอมปล่อยเช่นนี้ ในใจอดหงุดหงิดตนเองที่สับเพร่าไม่ได้ ตอนนี้เห็นอินเชียนเมิ่งสีหน้าอ่อนโยน มุมปากอมยิ้ม ก็รับคิดในใจว่า ถ้าหากไม่ใช่เพราะมีไทเฮาหนุนหลัง คุณหนูใหญ่ผู้นี้ก็คงไม่พูดจาเช่นนี้แน่ คาดว่าตอนนี้อินเชียนเมิ่งคงสร้างสถานการณ์ขู่ขวัญเท่านั้น นางคงไม่กล้าล่วงเกินพ่อบ้านอย่างตนจริงๆหรอก ดังนั้นพ่อบ้านจะแสยะยิ้มมุมปาก สรุปเองโดยที่ไม่เห็นอินเชียนเมิ่งอยู่ในสายตา คุณหนูใหญ่ต้องโมโหด้วยละขอรับ ถึงแม้ตำแหน่งของซูอี้เหนียงยังไม่ได้เลื่อนขั้นอย่างเป็นทางการ แต่หลายปีที่ผ่านมาทุกคนก็เรียกขานกันเช่นนี้ ยิ่งไปกว่านั้นนายท่านเองก็ยอมรับไกลๆ คุณหนูอย่าทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกต้องร้าวฉานเพราะเรื่องเล็กน้อยแค่นี้เลยขอรับ อินเชียนเมิ่งคาดการเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาจะใช้สิ่งนี้เป็นข้ออ้างจึงไม่ได้หงุดหงิดโมโหแต่รอยยิ้มบนใบหน้ากลับเข้มขึ้นหนึ่งส่วน วาจานี้ของพ่อบ้านข้าไม่อยากฟังแล้วความผูกพันประสาพ่อลูกของข้ากับท่านพ่อ จะเกิดจากความร้าวฉานเพราะเรื่องของคนอื่นได้อย่างไร ถึงแม้จะถามกับเสียงเบาแต่สายตาอินเซียนเมิ่งกลับทำให้คนใจสั่นสะท้านอย่างรุนแรงพ่อบ้านเองก็หวาดกลัวขึ้นมาทันใดทว่าเดาไม่ออกว่าตอนนี้อินเทียนม่วงโกรธจริงหรือว่าแกล้งโกรธจึงทำได้เพียงรีบยิ้มกล่าวขออภัย ใช่ใช่ขอรับคุณหนูพูดถูกที่สุดแล้วขอรับหลายๆปีมานี้เรียกจนติดปากแล้วเนจวนก็ได้ซูอี้เนี่ยเป็นคนดูแลหากไม่มีสถานะกำกับไว้เกรงว่าบ่าวรับใช้ปากเปาะพวกนั้นก็คงไม่เชื่อฟัง พ่อบ้านพูดพลางสังเกตสีหน้าของอินเชียนเมิ่งขณะเดียวกันก็บอกความจริงแก่อินเชียนเมิ่งได้อย่างถูกเวลาว่าซูอี้เนี่ยเป็นคนควบคุมดูแลจนอัครเสนาบดีหวังว่านางจะรู้จักรักษาเอาตัวรอดเป็นยอดดี หลักการนี้ข้าไม่เข้าใจหรอกจำได้ว่าตอนซูอี้เหนียงแต่งเข้ามาท่านพ่อก็ไม่ได้แต่งตั้งฐานะใดให้นาง หากไม่ใช่เพราะวันนี้ท่านพ่อเรียกนางว่าซูอี้เหนียงที่หน้าประตูจวนด้วยตนเองเกรงว่านางตอนนี้มาสุดก็คงเป็นได้แค่เมียบ่าวไม่ก็บ่าวรับใช้แต่พ่อบ้านเจ้ากลับใช้เหตุผลนี้มาถกเถียงกับข้าเหตุใดเรื่องที่ท่านพ่อยอมรับแล้วคนที่เป็นบ่าวรับใช้อย่างพวกเจ้ากลับทำต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง รอยยิ้มบางๆบนใบหน้าอินเชียนเมิ่งค่อยๆเลือนหายไปพร้อมกับการเอ่ยปากซักไซ้แทนที่ด้วยความสูงศักดิ์ที่ชวนให้คนหวั่นเกรงโดยเฉพาะความฉลาดเฉลียวที่มิอาจบดบังได้ในดวงตาทำให้ในใจพ่อบ้านเจ้าพลันบีบแน่นความหยามเหยียดในดวงตาที่มีต่ออินเชียนเมิ่งมาลายหายไปโดยพลัน เช่นไหนจู่ๆพ่อบ้านเจ้าจึงไม่พูดไม่จาเล่าหรือว่าสถานะของข้าต้อยต่ำกว่าอี้เหนียง เมื่อเห็นพ่อบ้านเจ้าก้มหน้าไม่เอ่ยวาจาอินเชียนเมิ่งจึงค่อยๆลุกขึ้นยืนก้าวเดินไปตรงหน้าเขาอย่างเชื่องช้าแววตาเหยียบเย็นกวาดมองข้ารับใช้ที่ตั้งแถวอยู่ด้านหลังเขาพร้อมเปล่งเสียงหึเบาๆความเย็นเยือกทั่วร่างทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น บ่าวไม่กล้าไม่กล้า คุณหนูยอมสูงสักกว่าอี้เหนียงมากอยู่แล้วขอรับบ่าวพูดผิดไปขอคุณหนูอย่าได้ถือสาวันนี้คุณหนูเรียกบ่าวมาขอเรื่องของมู่ชุนไม่ใช่หรือขอรับ เมื่อเห็นว่าเถียงเรื่องสู้ชิงไปก็ไม่ได้ประโยชน์พ่อบ้านเจ้าจึงรีบเบี่ยงหัวข้อสนทนามิหนำซ้ำยังยกมือข้างหนึ่งขึ้นหมายจะให้ข้ารับใช้ที่ตั้งแถวอยู่ด้านหลังมัดตัวมู่ชุนไป ช้าก่อน อินเชียนเมิ่งกลับส่งเสียงห้ามเอาไว้ทุกคนพลันตื่นตกใจพากันมาไปทางอินเชียนเมิ่งเห็นนางสีหน้าเคร่งขรึมจริงจังจ้องมองพ่อบ้านด้วยสายตาเปี่ยมแววเย็นชาทำให้ในใจพวกข้ารับใช้พากันเกิดความกลัวเกรง ข้าแค่ให้ซุยเอ๋อไปแจ้งพ่อบ้านมิได้ให้พ่อบ้านระดมคนมาจับตัวนางหรือว่าข้าต้องการสาวใช้คนหนึ่งก็ต้องได้รับความเห็นจากพ่อบ้านด้วย สายตาของอินเชียนเมิ่งทิ่มแทงใส่พ่อบ้านราวกับคมดาบที่แหลมคมเล่มแล้วเล่มเล่า คคุณหนู แต่ซูอี้เหนียง พ่อบ้านกำลังตกเถียง แต่กลับเห็นอินเชียนเมิงขอบตาแดงขึ้นมาโดยพลัน เดินตรงไปยังด้านหลังของตนเอง ลูกคารวะท่านพ่อเจ้าค่ะ แม้น้ำเสียงจะสั่นเครือ น้ำตาเอ่อคลอในขอบตา แต่อินเชียนเมิงแซงทำเป็นเข้มแข็งยอบกาย เขานับอินเซียนจือที่เดินเข้ามาในเรือนฉีลั่ว นี่มันเกิดอะไรขึ้น เรื่องในเรือนฉีลั่วมีข้ารับใช้ยืนอยู่มากมายหลายคน ในดวงตาอินเซียนจือพันปรากฏโทสะถึงจะไม่ค่อยชอบอินเชียนเมิงแต่ดีร้ายอย่างไรนางก็เป็นคุณหนูตระกูลใหญ่ จะปล่อยให้ข้ารับใช้ต่ำต้อยพวกนี้ เห็นรูปโฉมที่แท้จริงของคุณหนูได้อย่างไร มิหนำซ้ำยามนี้ยังเห็นอินเชียนเมิงใบหน้าเต็มไปด้วยความคับข้องใจ โทสะบนร่างอินเซียนจือก็ยิ่งเพิ่มทวี เดินตรงพูดไปตรงพ่อบ้านเจ้า ในตาคมผาบจ้องเขม็ง จนพ่อบ้านเจ้าขนลุกไปทางร่างด้วยความหวาดหวั่นพ่อบ้านเจ้าคิดไม่ถึงว่าอินเซียนจือจะปรากฏตัวขึ้นที่เรือนฉีลั่วในเวลานี้ มีหนำซ้ำหลายปีมานี้ อินเซียนจือก็ไม่เคยเหยียบย่างเข้ามาในเรือนพักของอินเชียนเมืองเลย ยิ่งกว่านั้นก็ยังไม่สนใจใยดีอินเชียนเมืองนี่เป็นเรื่องที่คนในจวนอัครเสนาบดีรู้กันทั่ว การเปลี่ยนแปลงกระทันหันเช่นนี้ทำให้พ่อบ้านขมวดคิ้วขึ้นมาทันใด แต่อย่างไรพ่อบ้านเจ้าก็เคยผ่านโลกมามาก จึงมีปฏิกิริยาตอบสนองได้ทันทีเอ่ยขึ้นว่า ท่านอัครเสนาบดี แต่กลับถูกตัดบทออกกลางคันอีกครั้ง ท่านพ่อลูกไร้ความสามารถ แค่ต้องการสาวใช้คนหนึ่งมาปฏิบัติตนเอง แต่ไม่คิดว่ากฎระเบียบของจวนอัครเสนาบดี จะมีมากมายราวกับขนวัว ต้องผ่านการเห็นชอบของซูอี้เหนียง ผ่านการเห็นชอบจากพ่อบ้าน อินเฉียนเมิงกวักมือเรียกให้มู่ชุน มาอยู่ตรงหน้าอินเซียนจือ เช็ดน้ำตาเบาๆกล่าวอย่างระมัดระวัง ดวงตาที่เมื่อครู่เต็มไปด้วยความเยียบเย็นยามนี้ กลับทอประกายหวาดกลัว ท่านอัครเสนาบดี ไม่ใช่นะขอรับ ถึงบ่าวจะยืมความกล้ามาจากสวรรค์ ก็ไม่กล้าทำตัวเป็นเจ้านายคุณหนูหรอกขอรับ พอพ่อบ้านเห็นอินเซียนจือ สีหน้าไม่ดีจึงรีบพูดแก้ทันที แต่ว่าภาพบ่าวรับใช้จำนวนมาก ที่ยืนอยู่ในเรือนฉีลั่วมิใช่สิ่งที่เขาพูดแก้ตัวประโยคเดียวก็จะลบล้างได้ ยามนี้ดวงตาอินเซียนจือ เผยแววโหดเหี้ยม ในตาที่มองไปยังพ่อบ้านเต็มไปด้วยความดุร้าย ท่านพ่อ ยามนี้อินเชียนเมิงกลับเอ่ยเสียงแผ่ว นางก้มหน้าพูดเสียงเบาๆ ท่านพ่อ ไม่ว่าอย่างไรซุยเอ๋อและปิงเอ๋อก็เป็นคนของไทเฮา เพื่อความสงบสุขของครอบครัวแล้ว ต่อให้ลูกได้รับความอยุติธรรม ก็ไม่อาจพร่ำบอกกับพวกนางได้ แต่มู่ชุนเป็นบ่าวของจวนนี้ ถึงลูกจะพูดอันใดผิดไป ก็แพ้ภัยไม่ถึงพระกันไทเฮา อินเซียนจือคิดไม่ถึงว่า อินเซียนเมื่อจะพูดประโยคนี้ โทสะบนร่างสลายหายไปครึ่งหนึ่งสำยังมองไปที่นางด้วยดวงตาระคนรอยยิ้ม เอ่ยชมชอบได้อย่างอดไม่ได้ เมืองเอ๋อรู้ภาษาเสียจริงๆ จากนั้นมองไปยังพวกพ่อบ้านโดยสีหน้ายำเกรง ยังไม่รีบไสหัวไปอีก จำให้ดีว่านี่คือเรือนพักของคุณหนูใหญ่ พวกเจ้าจะเข้าออกตามอำเภอใจได้อย่างไร ต่อไปหากคุณหนูใหญ่มีเรื่องอะไร ก็ไม่ต้องผ่านความเห็นชอบจากซูอี้เหนียง ขอขอรับบ่าวทราบแล้ว พอบานเจ้าเห็นว่าตนเองรอดพ้นหายนะจึงรับและลั่งรับคำทันทีผ่านไปครู่หนึ่งก็พาคนของเขาหายไปจากตรงหน้าอินเซียนจือพอเห็นผู้คนสลายแยกย้ายอินเซียนจือก็หันกายคิดจะจากไปแต่เมื่อเห็นเรือนฉีลั่วแห่งนี้ชำรุดทรุดโทรมจนดูไม่ได้และยังเห็นว่าข้างกายอินเซียนเมิงมีข้ารับใช้คนปฏิบัติเพียงสามคนหลังจากคุณคิดอยู่ครู่หนึ่งก็เอ่ยขึ้น พรุ่งนี้พ่อจะให้พ่อบ้านเจ้าพาคนมาซ่อมแซมเรือนนี้สักหน่อยถึงแม้ครานี้ลูกจะถูกเฉินอ่องถอนมั่นแต่ก็ยังมีไทเฮาคอยเป็นธุระให้ เจ้าจงอย่าได้ถือสาเลย เมื่อเห็นอินเซียนจือเอ่ยเตือนตนเองอีกครั้งอย่างไม่วางใจในใจอินเชียนเมิงก็รื่นด้วยรอยยิ้มเย็นชาแต่ใบหน้ายังคงว่านอนสอนง่ายเช่นเดิมเดินไปส่งอินเซียนจือถึงหน้าประตูเรือนด้วยตนเองแล้วจึงทำความเคารพเอ่ยเสียงนอบน้อม ลูกเข้าใจเจ้าค่ะท่านพ่อโปรดวางใจ ในขณะที่ทางด้านอินเชียนเมิ่งถือไพ่เหนือกว่าแต่ทางสู้ชิงกับเพิงโทสะเต็มท้องพอนางได้ยินคำรายงานของพ่อบ้านเจ้าดวงตาคู่งามซึ่งเดิมทีอ่อนละมุนก็เปล่งประกายความโหดเหี้ยมในทันทีมือที่กำผ้าเช็ดหน้ายิ่งบีบแน่นขึ้น ฟังข้าให้ดีต่อไปนี้เบี้ยรายเดือนของเรือนฉีลั่วให้จ่ายช้ากว่ากำหนดสิบวัน นางอยากจะดูนักถ้าหากไม่มีเบี้ยรายเดือนอินเชียนเมิงจะใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างไร
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ